รถครอบครัวราคาประหยัดหลักหมื่นไม่ถึงแสน มองหาตามไปดูรายละเอียดในคลิปเลยครับ
ไม่โอนเงินทุกกรณี ก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ
เปิดตัวกันด้วย Honda CR-V Gen 2 ครับ รถปี 2002 ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิม K20A 2000 cc เบนซินครับ สมบูรณ์น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เกียร์ออโต้ขับ 4 4 Wheel Drive เครื่องเสียงเพราะช่วงล่างดีตกหลุมไม่ดังเลี้ยวสุดไม่ดัง แอร์เย็นฉ่ำสู้แดดได้สบาย กระจกไฟฟ้า 4 บานใช้งานได้ครบ สีสวยมีตำหนิบ้าง อันนี้ก็ต้องไปดูตัวจริงนะครับ เรื่องสี ภาษีปี 67 ครับ คันนี้เล่มพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 79,000 บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันดูครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ มีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง ตรงปกหรือไม่ แล้วก็ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ ลองตรวจสอบดูครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริง รถอยู่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับ ตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ Isuzu มังกรแวน รถปี 1997 ครับ คันนี้เป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบ มีอินเตอร์ปั๊ม ปรับ boost มือ เกียร์ธรรมดาครับ ท่อเลสทั้งเส้น ล้อแม็ก 18 จัดทรง แอร์หนาว ภายในสวย รถวิ่งทางไกลได้โดยรวมสวย เอกสารพร้อมโอน นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ราคาที่เปิดไว้คือ 79,000 บาท ก็อาจจะดูแรงไปนิดครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันดูนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ มีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ หลังจากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันครับ ตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของเลยนะครับ ตาม ID Line ที่ให้ไว้อยู่ในคลิปนะครับ มาดูเกียร์สปอร์ตเทจกันครับ คันนี้เป็นรถปี 2000 นะครับ เกียร์อัตโนมัติ ใช้น้ำมันล้วน เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างนิ่ม สีดำตามรูป ภายในสวยสะอาด หน้าหลังเดิมไม่เคยชน รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปีภาษีไม่ได้บอกก็ลองดูในเล่มหรือสอบถามจากเจ้าของดูเอาครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้สำหรับคันนี้คือ 38,000 บาทครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ขอดูเล่มตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วนครับ จากนั้นค่อยไปดูรถตัวจริง ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ เชฟโรเลตแคปติว่า 2.4 LT รถปี 2009 ครับ คันนี้เป็น SUV 7 ที่นั่งสำหรับครอบครัว เครื่องยนต์เบนซินนะครับ คันนี้เกียร์อัตโนมัติ เครื่องดี เกียร์ไม่มีกระตุก ภายในสะอาด แอร์หนาวมาก เพลงมีฟัง สภาพสีสันสวยงาม มีแหลกหลังคาพร้อมใช้ ภาษีปี 69 เล่มเอกสารพร้อมโอน ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ ราคาที่เปิดไว้คือ 99,000 บาทครับ รถอยู่ตัวเมืองจันทบุรีนะครับ คันนี้ท่านไหนสนใจอันดับแรกคือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ตรวจสอบให้เรียบร้อย แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ ดูรถตรวจสอบรถเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนเรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับท่านไหนที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Toyota Wish ครับ 2.0e รถปี 2005 ครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีเดิม หน้าหลังเดิมบาง ไม่มีชนหนักหรือน้ำท่วม ภายในสวย เครื่องเสียงเดิมโรงงาน ระบบไฟฟ้าปกติใช้งานได้ครบ ไฟหน้าเปลี่ยนมาใหม่ครับ สีสวย 8-90% แม็กขอบ 17 นะครับ คันนี้ ช่วงล่างพอได้ยางดีดอกดีใช้ได้อีกยาว ก็ต้องไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งครับ แอร์ดิจิตอลเย็นฉ่ำทำมาใหม่ๆ เครื่องมือยางอะไหล่อยู่ครบ book service อยู่ครบ พวงมาลัย power แอร์แบ็กคู่ สปอยเลอร์แต่งรอบคัน น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ทางไกลสบาย เจ้าของระบุไว้ว่ากระจกหน้าร้าวนะครับ ก็คงจะต้องเปลี่ยนอันนี้ก็ไปต่อรองราคาในส่วนนี้กับเจ้าของดูครับ รถมือสองขายตามสภาพ เล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษีปี 69 ครับคันนี้ ราคาที่เปิดไว้คือ 99,000 บาทครับ ขายเงินสดเท่านั้น ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ดูรายละเอียดของรถว่าเป็นยังไงสภาพ แล้วค่อยไปดูรถอีกทีหนึ่งครับ ไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ รถอยู่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ ช่วงบอกทริค เรามาดูในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองของ Toyota Wish 2.0 กันครับ ในเมือง 8-10 กิโลลิตรครับ นอกเมือง 12-14 กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 10-12 กิโลลิตรครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับสภาพของรถนะครับ แล้วก็วิธีการขับขี่ของผู้ขับขี่ครับ ซึ่งทั้งสองส่วนเนี้ยจะมีผลในอัตราสิ้นเปลืองของรถแต่ละรุ่นแต่ละคันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ลองเก็บข้อมูลพวกนี้ไปไว้เป็นทางเลือกในการหาซื้อรถกันดูนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และถ้าต้องการให้กำลังใจช่องมากกว่านั้น เพียงกดปุ่มสมาชิกได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ กดยกเลิกได้ตลอดครับ ขอบคุณมากๆนะครับ